Ei, kato. Miten
ขยะเพียบ
Ota ne tikut pois.
Joo, vie auton. Joo.
Tikut. Mihinkäs mä jätän tämä löydän?
Joo. Joo, laita vaan roikkuu. Tuolla. Puun oksa tuolla. Sitten näkee paremmin. เดี๋ยวแกจะหลงจ้ะแกจะหาไม่เจอ ให้เอาแบบหมากไม้ไปรดก่อน แล้วก็แฝนไอ้นี่ไว้ รถแมคโครแกนี่ นั่นแหละตา ถ้าไม่งั้นมันจะหลงเดี๋ยวจะเด้อเพราะว่าป่าต้นไม้มันเหมือนกันหมดมองไปทางไหนก็เหมือนกันหมดนี่แหละค่ะบางคนเขาก็ไม่กล้าที่จะเข้ามาเก็บ Tämä se näkee hyvin peräti vie marjoja autoon. ไปป้า ไปเก็บกันต่อค่ะให้คุณตาเอานี่ไปรด ได้ของแถมกระป๋องหนึ่งใบ คุณตาหลงสาวแล้วพี่น้องจ๋าบอกว่าฉันจะต้องไปทางไหนยายสนไม่รู้ว่าแกจอดรถไปตรงไหน นี่แหละถึงบอกว่าปล่อยแกมาคนเดียวไม่ได้ดอก แกว่ารถฉันอยู่ตรงไหนเราจะรู้ไหมเนี่ยว่าจอดอยู่ตรงไหน Tuolla auki paikka kun puu mitä puita kaadettu. Puita kaadettu peräti ex <laughs> missä auto? Puita kaadettu. Tuolla tie, mene tie, sitten sinä tiedä heti, missä kohdalla sinun jää auto. โอเคป้ามินาไม่นยัดกะ คุณตาหลงสาว Tuolla tie, ihan lähellä mene vaan tie, ihan suoraan. Peräti aina eksynyt. <laughs> Tule vanha. <laughs> คุณตาแก่แล้วจ้ะ แกเริ่มหลง แกหลงอย่างนี้แหละทุกปีเพราะว่าเวลาแกตักเบอร์รี่อ่ะ แกก้มไปเรื่อยๆ แล้วแกหมุนไปหมุนมา แกไม่มองตะวันหรอก ได้เรียกเอาทุกที ดูค่ะมาป่านี้คุณตาอักเก็บอยู่คนเดียว โอ้ยมากไม้ดกมากพี่น้องจ๊ะ โอ้ยดกแท้พี่น้องเอ๋ย ฟุกสักทีเถอะเนาะฟุกฟุกฟุก มันก็ ฟุกเป็นบางดอนแบบที่ว่านั่นแหละ แต่อันนี้ฟุกแล้วจ้า เดี๋ยวไปตักมาจากตรงนู้น โอ้ยพี่น้องเอ๋ย ดู แบบนี้ ตักแป๊บเดียวก็เต็มถังจ้ะ มันไม่เหมือนตอนต้น อาทิตย์ที่แล้ว มันได้ย้อนตักเอามันยังไม่สุกดี สุกเต็มที่แล้วรูดสะเดาเลยเด้อพี่น้องเด้อ ไปบ้าไกกิเล Nyt ihan kypsä kunnolla. Saapoin ihan kaikki, ihan tarkka. Ja isoja marjoja tähän. บอกเขานิดนึงมันสุกเต็มที่แล้ว โอ้ยลุงมองไปซ้ายไปขวามีแต่หมากไม้พี่น้อง คลิปนี้ได้นั่งแล้วเด้อ <laughs> แชะปะไลกันนั่งพี่น้องเอ้ยไม่รอด คลิปที่ผ่านมาได้ครึ่งถัง เก็บเอวเมดพี่น้อง คลิปนี้ฟุกแล้วจ้ะ โอ้ย ลูกใหญ่ๆโทรหาคุณตาคุณตาบอกว่าฉันจะเต็มถังแล้วยายสนบอกว่าฉันได้ครึ่งถังอยู่เลย นั่นแหละถึงแยกกันหาจ้ะ หาคนละป่าคนละดอนก่อน คนละหนอง ถ้ามีเราก็โทรหากันแล้วก็ มาเก็บด้วยกัน โอ้ยลูกงามๆเลย ดู ตักแค่ตรงนี้ได้ครึ่งกระบอกเลยจ้ะ อวดก่อนเด้อพี่น้องเด้อคอยตั้งกล้องเก็บเนี่ย ดู จะว่ายายกระแทกอยู่มันมีหมากไม้ไหม มันอยู่ใต้ใบจ้ะมันมองไม่เห็น ถ้าเก็บมือเดียวลูกก็จะแตก เพราะว่ามันเป็นไอ้เบอร์รี่ใบหนาจ้ะ นะถึงบอกว่ามันอยู่ในหนองเด้อ นู่นดำสาบลาบเลยพี่น้อง โอ้ยอ่อนโซนอดจุปากไม่ได้ เนี่ย มันอยู่ใต้ใบมันมองไม่เห็น หลายคักพี่น้องกองเอเล่เลย ดูสภาพป่าวันนี้เด้อพี่น้องเด้อยังไม่ได้ให้เห็นเลย พี่น้องบางคนบางท่านก็บอกยายถ่าย บรรยากาศธรรมชาติให้ดูหน่อย นี่แหละจ้ะป่าวันนี้ ฟ้าเป็นน้ำฝนลิ้นหน่อยๆจ้ะ เอาดอนนี่ตักง่ายๆเพราะว่าตักมือเดียวจ้ะ เนี่ยเกาะขึ้นมาพี่น้อง แหย่เข้าไป แหย่เข้าไปลึกๆแล้วก็สอดขึ้นมา แหย่เข้าไปลึกๆใต้ใบอย่างนี้เราก็ดึงถอยหลังนิดนึง ให้ปลายตรงนี้เขาเกาะเอา ไม่งั้นมันจะแตกจ้ะ เทคนิคใครเทคนิคมันเหมือนที่บอกนั่นแหละ นะเห็นไหม เดี๋ยวขอตั้งกล้องเก็บเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวจะไม่เต็มถังสักที ไม่มีควนแต่ว่าทำง่ายอยู่หรอกอันนี้ไปทำแป๊บเดียวคงเสร็จถัง นี่จ้ะ เบิ่งเอาเบิ่งเอาพี่น้อง อดอ่อนซ้อนไม่ได้ แบบ งามหลาย ดกจน ลูดไม่ได้นะดู สวยมาก มีแต่ลูกใหญ่ๆไม่มีควนด้วย สุกเต็มที่แล้วจ้ะ หมากไม้ดำเมี่ยงเลย เถาวัลย์เกาะกระป๋อง ไอ้ปักมุกกับวาเกระ ออกสนุกเก็บพี่น้องเอ้ย เก็บสนุกมันสุกเต็มที่มันลูกใหญ่ เดี๋ยวจะเสยมาจากทางนู้นเด้อพี่น้องเด้อ ทางนู้นจะเต็มแล้วกระเดือกหนัก เดี๋ยวถังนี้ไปเรื่อยๆ อันนี้จนไม่กล้าเดินย่ำน่ะ ลูกใหญ่ๆทั้งนั้น Aika iso marja. Ja kaikki kypsä. Ei jää tikku. เจอแมงกัดซะมือบวมแล้วจ้ะ มาเด้อเก็บมันพี่น้อง ไม่ได้มองกันก็ขอโทษขออภัย <laughs> แดดแยงตาแล้วพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วยได้จ้ะเด้อสองตายายนู่นคุณตาอยู่ทางนู้น เดี๋ยวค่อยไปหาคุณตากัน แมงเหลือบน่ะมันกัดแล้วมัน บวมเลย เหลือบที่มันกัดควายบ้านเราน่ะ ผึ้งก็ต่อย <laughs> โดนผึ้งต่อยขามาเมื่อกี้นี่แม่นึง ขนาดใส่กางเกงตั้งสองชั้น อุ้ยมันพี่น้องเอ้ย เจอแบบนี้ ฟุกเลย เราก็จะหาแบบนี้แหละหาจนเจอ ตอนเริ่มต้นเริ่มแรกเราก็ อย่างปากทางเราก็จะหาไล่มาเรื่อยๆไล่มาเรื่อยๆ ทุกปาก บางทีปากทางมันเละ ดินมัน เขาเรียกมันแห้ง พอเข้ามาป่าลึกๆมันก็เป็นหนองแบบนี้ เรามาเก็บทุกปีจ้ะแต่ถามว่ามีคนมาเก็บไหมลอยคุณยายมาเก็บเพราะว่ามาเจอคุณยายทุกปี คุณยายแกป่วยจ้ะแกป่วยมาเจอกันทุกปีเดี๋ยวปีนี้ลอยแกมาเก็บก่อนหน้าแล้วค่ะแต่เขาเก็บมือเอาเขาเอามือเด็ดเอา เพราะว่ามาไม่เจอใครมีแต่เจอยายสองคนแค่นั้นเองป่านี้ นอกนั้นก็ <laughs> ฟุกเลยตากับยาย มียายอยู่สองคนมาด้วยกันก็มานั่งคุยกัน ลอยแกเก็บไปแล้วเขาก็นั่งเก็บเอาลูกใหญ่ๆเอามือเด็ดเอา แล้วก็มาเล็มเอาที่หลังได้ ป่านี้มันเป็นป่าทางรถมันเข้ามายากแล้วทีนี้มัน ทางมันแคบ ถ้าว่ามาเจอกันอย่างกันนี้ก็ต้องถอยเป็นแบบกิโลเลยนะ นั่นแหละคนไม่ค่อยเข้ามาจ้ะ ไปทางนู้นต่อจ้ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะล่ม กลัวเหยียบหมากไม้ แดดแยงตา อู้ยดกพี่น้องเอ้ย จะว่าดำก็ไม่ได้ ใช่ จะว่าม่วงก็ไม่ใช่ ออกไปทางสีน้ำเงินน้ำเงินน่ะ บางคนก็บอกลูกม่วงม่วง บางคนก็ว่าดำ บางคนก็บอกน้ำเงินเข้ม ถ้าปากมันแห้งๆอ่ะ ปากแบบนี้ไม่แตก อุ้ยปันทาแป้งเลยเด้ มันนวลนวลของเขาน่ะ ตรงนี้ก็โกยออกบ่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ มัน ถ้าลูกไหนที่ว่ามันแตกอยู่ตรงนี้แล้วมันหล่นลงไปในถังเรา มันก็ทำให้ถังเราแฉะ แฉะ ผลไม้เราแฉะ ลูกเดียวแค่นั้นแหละ แตกลูกเดียวนี่ก็โอ้ย เป็นเมือกแล้ว ติดเสื้อติดผ้าก็ซักออกยากอยู่เด้อ เดี๋ยวอีก2 วันข้างหน้าพี่น้อง อุณหภูมิบวก27 องศา <laughs> ก็ยังชั่ว อันนั้นอากาศเรา อยากให้มันร้อนแบบนั้นแหละ <laughs> ไม่ชอบหนาวพี่น้อง กินหายเหนื่อยก็เนอะ ยังไม่ได้ชิมเลย อ้าว มันอมเปรี้ยวอมหวาน เปรี้ยวจี๊ดหวานแจ๊ด <laughs> จะบอกอะไรให้เด้อพี่น้องเด้อ เราให้ฟัง เวลาไปคัดน่ะ เจอลูกไหนมันออกสีม่วงมันยังไม่สุกดี จะทิ้งก็จะได้ใส่ปากตัวเอง เอาจนกินข้าวไม่ได้ <laughs> เคล็ดฟัน เสียวเขียวจ้ะ บ้านยายสนเรียกเคล็ดฟันเด้อพี่น้องเด้อ เสียวฟันน่ะ นี่ก็โคราชวันละคำมาอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เคล็ดฟันประสาน ป๊าป๊าอยู่ตรงนี้ แกใช้มือยาวแบบนี้นะ แกจะได้เปรียบยายสน แกเก็บได้เร็ว เดี๋ยวจะไปให้แกดัดแปลงให้อยู่ ให้ทำด้ามแบบนี้ยายสนทำไม่ได้เด้อ มันต้องข้อแข็ง มันปวดหัวไหล่จ้ะ เพราะว่าแรงเราไม่ถึง มันต้องใช้ตรงมือกำน่ะ กระดกแบบนี้
10 metriä.
ดูค่ะ คุณตาอักอยู่อักกินพี่น้องเอ้ย อักเก็บอยู่คนเดียว ไม่โทรหาก็ไม่บอกนะเนี่ยว่ามีหมากไม้เยอะ ดกจริงๆ เนี่ย
Pitää ottaa joka marja pois.
อันนี้เป็นคลิปที่
Sitten lintu suuttuu.
ต่อไปเด้อจ้ะเด้อ